อย่าเสแสร้ง เรารู้ทันเจ้าทุกอย่าง เพียงแค่เรา ให้โอกาสเจ้าเฉยๆ ในเมื่อไม่รับ กุศลก็ไม่เอา
อยู่อย่างนี้มานานแล้ว ไม่อยากถอย ก็ว่าไงว่าเขาเป็นอะไรก็ได้ ท่านแม่ก็ไม่เชื่อ ท่านแม่ก็อยู่กับร่างนี่ ก็รู้ดีอยู่นี่นะ
ใคร
ท่านแม่
ใครอยู่กับร่างนี้
ท่านแม่กวนอิม
เจ้าหลอกล่อเขาได้ทุกอย่าง แต่หลอกเราไม่ได้หรอกนะ อย่ามา
มา เอามา นี่เกาหัว นี่เกาหัวมา โอ้ยกายหาปีนสองตัวไหล
ไม่มีประโยชน์ เราก็ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้านี้
ไม่ใช่ ลูกเขาขอร้อง
นั่นแหละ ถอนออกมา เอาจิตของเด็กออกมา เจ้าปลดปล่อยเขา ก็เหมือนปลดปล่อยพันธนาการที่ทุกข์ทรมานของเจ้านี่ เราให้โอกาสเจ้าแล้วนะ อยากได้บุญไม่ใช่เหรอ ให้ก็ให้แล้ว อยากมากราบพระคุณเจ้าก็ให้แล้ว แต่ทำไมไม่มีสัจจะวาจา
ตอนนี้กลับหลวงพ่อแล้ว สัจจะมี
เปิดสิ กักขังเขาไว้ทำไม
ปล่อยเขาแล้ว ก็เขาร้องมาเมื่อกี้ไง จับมือ สัญญาจับมือสิ ถ้าไม่จับก็ไม่ต้องจับ
ต่อหน้าพระคุณเจ้า กล่าวเปิดดวงจิตออกมา ปล่อยดวงจิตออกมาเดี๋ยวนี้ เอ่ยออกมา เอ่ยออกมาก่อน เราถึงจะช่วย
ให้หลวงพ่อช่วย
ใครก็ได้เอ่ยออกมาก่อน อย่ามาเจ้าเล่ห์กับเรา
ไม่เจ้าเล่ห์แล้ว ตอนนี้มีพระคุณเจ้า พูดจาต้องมีสัจจะ
พูดออกมาเดี๋ยวนี้ต่อหน้าพระคุณเจ้า จิตวิญญาณที่เจ้ากักขังไว้ จะปลดปล่อยให้หมด ไม่ใช่ดวงเดียวด้วยซ้ำไป
มีจิตเดียวปล่อยเขาแล้ว
ไม่ใช่
ลูกเขามีคนเดียวที่จับไว้
ลูกเขาน่ะคนเดียว แต่จิตวิญญาณอื่นเล่า
ไม่มีไม่ยุ่งเกี่ยว มนุษย์ตัวอื่น ของคนอื่นให้คนอื่นมาแก้สิ จะให้ทำไม
ถอยออกมาเดี๋ยวนี้
เลิกซะ ปล่อยร่างนี้ให้เป็นอิสระ อย่าไป ควบคุมใจเขา อย่าไปแฝงในตัวเขา อย่าไป บังคับบัญชาเขา อย่าไปหลอกคนอื่นและหลอกตัวเองแล้วหลอกร่างนี้ อย่าสร้างเวรสร้างกรรม ให้เขาเป็นคนปกติ เขาจะได้ บำเพ็ญเพียร เรา เป็นผู้มี จิตวิปลาส เป็นผู้มีจิต ปรุงแต่ง เป็นผู้มีจิตยึดมั่นในนิมิต สร้างนิมิตขึ้นมาแล้วก็หลอกตัวเองว่าเป็นคนนั้นคนนี้ เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ จนกระทั่งจริง กับ เท็จ แยกกันไม่ออก แต่นี้เป็นต้นไป ไม่ต้องยุ่งกับร่างนี้เลย แยกย้ายไป ไปไหนก็ไป ไปบำเพ็ญก็ไป ไม่ต้องมาอาศัย ไม่ต้องมาเกาะ ไม่ต้องมาเกี่ยว ไม่ต้องมาอ้างว่าช่วยเขา ห่วงเขา คิดถึงเขา ทาง ธัมมังสังฆัง ไม่อนุญาตให้วิญญาณใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเทพ เป็นมาร เป็นปีศาจ เป็นอสูร เป็น สัมภเวสีใดๆ ปอบใดๆ ที่มีวิชาอาคม อย่ายุ่งกับร่างนี้อีกเด็ดขาด ให้เป็นตัวของตัวเอง ถ้ามันมีอะไรเข้ามาก็บอกว่าหลวงพ่อไม่อนุญาตและไม่ยอมรับ และไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องเลย อย่าไปร่วมปรุงแต่ง ใช่เปล่า อย่าไปร่วมแบบว่า เอ้ย คงจะมีคนนั้นองค์นั้นองค์นี้ ถ้าเขามาบอกเขามาส่งสัญญาณ ก็บอกว่าไม่ว่าจะจริงหรือเท็จ ไม่อนุญาตให้เขามาอยู่ในร่างนี้ เข้าใจเปล่า จะได้เป็นผู้เป็นคนกับเขา
มันก็มองไม่เห็นแล้วก็ไม่อาศัย
ไม่เอาเลย
ครับ
ทั้งเห็นไม่เห็น ทั้งรู้ไม่รู้จริงเท็จ ไม่เอา เพราะมันบ้าๆบอๆ เกินไปแล้ว เข้าใจไหม ตามนี้นะ ไม่ต้องรับบอกว่าหลวงพ่อสั่ง ไม่อนุญาตให้ใครทั้งผีจริงเทพด้วยก็ไม่ให้มายุ่งเลย ตามนี้
แม่ทำไมแม่
เธออย่าไปเปิดรับแล้วเธอก็อย่าไปยินดี ในเมื่อไม่ชัดเจนมันก็จะหลอกเราได้
เจ้ามีสติกลับคืนเป็นคนเหมือนปกติ ไม่เป็นมนุษย์ที่วิปริต ขอให้เจ้ามีสติมีสุขภาพจิตแข็งแรง
สาธุ พระแม่เมตตาแล้ว เทพ โพธิสัตว์ เขาจะเห็น ผีปลอมเป็นเทพ เธอมันมีผีปลอมเป็นเทพ ใช่
ทั้งผี
มันก็เหมือนกับคนเรียนวิชาอาคมมาไง มันมีนะ ไอ้ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ มันก็นอนอยู่ พอตกกลางคืนมันก็มีวิญญาณเข้ามาบอกว่าวิญญาณที่เข้ามาเนี่ย เป็นพระแม่กวนอิม
เหรอ
แล้ว
พ่อ
มันก็บอกมันไม่เชื่อ ไอ้ผีตัวเนี้ยมันก็บอกว่า ให้เชื่อทำพิธีมันก็ไม่เชื่ออีกในที่สุด มันก็ถูกไอ้วิญญาณนี่หลอกไอ้วิญญาณนี่มันเก่งไง มันบอกว่าดีอีก2 วันจะมีคนมาหา อีกวันนั้นวันนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็เป็นจริงมันก็เลยเชื่อนึกว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิม แต่มันเป็นปีศาจ พอมันเปิดใจยอมรับปั๊บ ไม่นานมันก็ทำพิธี ทำไปทำมา มันก็เลยกินเหล้ากินเป็ดกินไก่เป็นปีศาจอสูร
แม่เขาเยอะมากค่ะหลวงพ่อผสมกันหมดเลยอยู่นะ
ก็ใจเขามันไปเปิดรับไง
ไม่ได้เปิดละเมื่อก่อนนี้มีหลวงพ่อไปฮ่องกงให้แม่ แล้วหลวงพ่อก็ไปช่วยท่านสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา เป็นบ้าไปทั้งครึ่งปี วิ่งไปนั่งเครื่องบินก็นั่งแต่สวดมนต์ ไปไหนก็สวดมนต์เดี๋ยวเห็นหลวงพ่อก็ไปกราบพระแล้วท่านบอกว่านมัสการนมัสการอโหสิมัทนาโมทนาอะไรพูดไปอย่างนี้หนูก็เป็น
ไอ้พวกเนี้ยมันเคยเป็นพระมาก่อน มันเคย ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์เล่นคาถาตอนหลังมันมีกิเลสเข้า มันก็เลยกลายเป็นปอบ มันก็เลยกลายเป็นผีบ้า
มีครั้งหนึ่งน้องชายเสียพ่อ น้องชายเสียแล้วมีบอกเข้าไป
อันนี้มันเป็นปอบ
ยาย กับหลานบอก แล้วหนูลูกเนี่ยทำน้ำมนต์ให้เขากินหายไปหมดเลยปอบออกหมดเลยแม่
มันมีปอบใหญ่ไล่ปอบเล็ก
ก็เขาเรียนมาไงแม่
เหรอ
ใช่
ของมันเข้าตัวมันก็เลย
ไอ้ปอบนี่มันเคยเป็นผีมันเคยเป็นพระ ที่เล่นคาถาจนเก่งกล้าแล้วปรากฏว่ากิเลสมันเยอะจากพระมันก็เลยกลายเป็นปอบ จากนั้นเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในตัวคน แล้วมันก็ท่องเก่งกับพระอีกนะ
โอ้เก่งที่ พระยังถามเลย พูดนิ้วเก่งมากตอนที่หายหลงก็มีหลวงตาที่เมืองกาญเนี่ย ท่านถ้าไปหาท่านก็สวดไล่กับท่านนะสวดเท่ากันนะสวดได้
มันสวดเก่งกว่าพระอีก
ทุกภาษาหลวงพ่อเลยเอาน้ำมนต์มาพรม หลวงพ่อบอกว่ามานี่ แล้วเข้าไปแล้วก็สวดแล้วก็ไม่รู้หลวงพ่อ หลวงตาเอา น้ำมนต์ตีๆแล้วก็ชิดชิดแล้วก็จิตก็นิ่งค่อยๆถอดแว่นตาออก ถอดอะไรออกทำไปตลาดนี่วุ่นวายไปหมดไปไหว้ไปหมดโอ้เป็นบ้ามาตั้งนาน นี่ตอนนี้หายแล้วแต่ทีละหาหลวงพ่อแล้วหาท่านแม่เนี่ย จะมีอาการอย่างนี้แหละทุกครั้งเลย
มันเป็นผีที่เคยมีวิชาอาคม เคยสวดมนต์เคยอธิษฐานเคยเล่นของแต่ว่ามันน่ะ แพ้กิเลส ปอบก็เลยเข้าตัวพระเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเล่นคาถาอาคมเนี่ยมัน
เมื่อกี้ออกมาพูดนะแม่ ที่ลูกสาวนะแม่ลูกสาวบอกว่า แม่ช่วยหนูหน่อยว่าอย่างนี้หนูอยู่ข้างล่างว่าอย่างนี้ลูกสาวคนที่เนี่ย
ก็นี่ไงเขาไม่ยอมปล่อยไงเขาก็บอกว่าพ่อแม่เลยบอกว่าให้ปล่อยออกมาเพราะว่าเขาตึงไว้อะทั้งเจ้าที่เลยนะที่เขากด
เมื่อกี้ลูกพูดมาเห็นไหมพูดภาษา
แล้วแม่ได้ไปจุดธูปบอกหรือยัง
ของทุ่ง
แม่ได้ ไปจุดธูป
ไปพูดกับหลานหลานก็พูดไม่เป็นเขาบอกจุดจุดชุบก็พอแล้วว่าอย่างนี้ก็จุดแล้ว เมื่อวันนี้ก็โทรไปหาแฟนบอกให้แฟนจุดที่บ้าน
บอกให้เขาที่เขาแล้วดึง น้องของเขาขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่ได้มา
เมื่อกี้ ลูกสาว บอกว่าให้ช่วยเขาขึ้นมาเขาว่าอย่างนี้
ไม่มันหลอกทุกคนหลอกล่างหลอกคนทั่วไปหลอกพระ
ไม่รู้เรา เวลามันเป็นคนเนี่ย
หลอกเทพ
จะพูดอะไรไม่ค่อยเก่ง จะเป็นคนไม่ได้อะไรสักอย่างหรอก มันเป็นมามันก็พูดไปเองใช่ไหม มันก็พูดไปเอง
เขาก็ทำให้แม่พูดไง
หรอ อยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาอย่างนี้ค่ะมันไม่ใช่ตัวเรา
พูดแต่ไม่ได้พูดแบบพูดหลอกไปเรื่อยอ่ะหลอกให้แม่
กระล่อน
สับสนทุกอย่างอ่ะ
อยากจะมาหาหลวงพ่อก็เรื่องตัวเองนี่แหละทั้งมาทีหลังก็ลูกก็มาเสียแล้ว
มันไอ้ผีนี้มันก็อยากจะเป็นคนดีแต่ว่ามันสับสนมันอ่ะมันไม่รู้จะทำไง เดี๋ยวมันก็อยากเป็นคนดี เดี๋ยวมันก็อารมณ์
มันก็อยากเป็นคนดีแม่พ่อ
มันก็แปรปรวน
ขอมาทำแม่
จ้ะจ้ะ
เพราะว่า
ก็ขอ
ได้ยินเสียงปุ๊บทางนั้นแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วไม่ได้แล้วสั่นไปหมดแล้ว
มันก็เป็นมันของเราเนี่ยเนาะแม่
อ้อย
มันก็เป็น
สั่นไปหมดเลยเพราะรู้แล้วว่าเขาจะมามุสาแล้ว
ไม่พว กเทพพวกโพธิสัตว์เขารู้นี่เขาเห็นผีผีเห็นผีแบบว่าเทพเห็นผี เขาเป็นผีเทพไง
ไม่อยากเก่งอะไรหรอแม่อยู่ไปบ้านๆเนี่ยแฟนทำ
ไม่
จะนั่งสมาธิเขาก็ไม่ให้นั่ง อ่ะ
ก็นี่ไง
ทำอะไรเขาก็ไม่เชื่อ
ถ้าเป็นเทพเทวดาจริงเขาต้องสนับสนุนให้เราทำไงแม่ รู้ไหมแต่นี่มันไม่ใช่
เขาบอกว่าครบอายุ60เขาจะขึ้นมาช่วยแต่เขาก็บอกว่าเขาช่วยมาตลอด เขาว่าเขาช่วยมาตลอด
มันหลอกเธอไปเรื่อยเลย
หลอกไม่เป็นไรพ่อ
มันหลอกตัวเองคือว่า
<laughs> ลูกก็โตหมดแล้ว <laughs> เงินทองก็มีใช้ก็พอไม่ต้องเยอะหรอกนะท่านแม่นะ
มันก็
สาธุขอให้แม่ประคองจิตดีนะ
จ้าค่ะจ้า ไปไหนก็ไปได้แต่ไปที่มีเทพมีองค์เลยระงับจิตไม่ได้
ดีละดีละดีละ
ตอนนี้ระงับได้ก็ดีมาหาหลวงพ่อ
หลวงพ่อลูกก่อน